ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันเจ็ดสิบ หลวงปู่สวงไปช่วยลูกศิษย์ถึงแดนกิมจิ ตราบใดที่มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สวงอย่างแน่วแน่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่จุดใดของโลกใบนี้ หลวงปู่สวงก็จะไปช่วยลูกศิษย์เสมอ เหมือนดังท่านนี้ ที่มุ่งหน้าเดินทางไปตายเอาดาบหน้าที่ประเทศเกาหลี โดยที่ยังไม่มีจุดหมายปลายทาง ตระเวนหางานหนักเอาเบาสู้ แต่ใจก็อธิษฐานต่อหลวงปู่สวงตลอดว่า ขอให้ได้เจ้านายดี ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ แล้วหลวงปู่ก็ให้ดังที่เขาขอ เรามาฟังรายละเอียดจากท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามกันเลยครับ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ อืมเอ่อครั้งครั้งแรกนี่รู้จักกับปู่ได้ยังไง
ครับ
เออ
ตอนแรกผมรู้จักกับปู่นะครับเพราะว่าผมเกิดผมมาอยู่ที่เกาหลีปีนั้นปีก่อนฤดูหนาวปีที่แล้วนั่นนะ
อ๋อเหรอฮะ
ไฟมันไหม้ร่างกายผมเป็นก็เลยเกิดเป็นไฟลามทุ่งพระอาจารย์
ไฟไหม้ที่ไหน
เป็นไฟลามทุ่งไหม้ผมนี่
ที่ไหนที่เมือง
ที่ที่เกาหลีนี่ครับที่เกาหลีครับ
เอาที่เกาหลีเหรออ๋อมันเหมือนกับเป็นแผลงูงู
ครับที่เกาหลีทีนี้
งูสวัสด์หรือไง
ผมเกิดผมเกิดโรคไฟลามทุ่งในร่างกายผมนี่หนึ่งวันกับหนึ่งคืน
อืม อืม
ผมถูกไฟไหม้ในร่างกายเนี่ยทีนี้ผมเลยกลัวไฟทีนี้ปีปีที่แล้วเนี่ยผมกลัวไฟมาก
อืม
ผมไม่อยากจะเข้าใกล้ไฟเลย
อืม
ทีนี้ผมก็เลยแล้วทีนี้มันเกิดอะไรไม่รู้ทีนี้ทำให้ผมไปเห็นภาพหลวงปู่ที่ที่หน้าจอคอมของผมน่ะขึ้นมาปุ๊บ
อืม อืม
ผมเลยติดตามเลยผมติดตามทุกช็อตทุกช็อตติดตามตลอดเลยตั้งแต่ติดตามไปผมก็เลยอ่าทีนี้ผมก็เลยว่าโอ้หลวงปู่นี่ชอบไฟนี่ผมก็เลยติดตามหลวงปู่ผมก็เลยศรัทธาหลวงปู่ทีนี้ใครจะมาดังไฟเถ้าแก่จะมาดังไฟผมก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าผมศรัทธาหลวงปู่เป็นการบูชาหลวงปู่นะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ผมก็เลยอธิษฐานจิต
อืม
บูชาหลวงปู่ผมก็ให้น้องชายผมแต่ทำไมผมถึงจะได้หลวงปู่เนาะทีนี้
อืม
ผมก็เลยว่าต้องหาวัดใกล้ที่สุด
อืม
วัดใกล้ที่สุดก็คือปทุมธานี
อ่าใช่
ก็มีน้องชายอยู่ใกล้นี่แหละก็เลยให้น้องชายไปเป็นตัวแทนบูชา
เหรอ อืมอืม
รูปเหมือนหลวงปู่รูปองค์ใหญ่ ประมาณสัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละประมาณนี้แหละนะอาจารย์
อ๋อเก้าเก้านิ้วรู้สึกจะเป็นเก้านิ้ว
ครับบูชารูปหลวงปู่องค์ใหญ่ก่อน
อืม
ทีนี้ผมก็เลยอธิษฐานจิตแล้วก็จิตผมก็เลยย้ายงานมาผมก็เลยบอกปู่ว่าปู่ผมจะย้ายงานแล้วนะให้ปู่ไปหาดูหน่อยงานตรงไหนที่เฒ่าแก่ก็ไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวไม่เล่น
อืม
ไปหาดูหน่อย
อืม
ก็เลยมาตามสายปู่ตรงนี้ผมก็มาทำงานดอกไม้เฒ่าแก่ก็ไม่ดูดบุหรี่เฒ่าแก่ก็ไม่ดื่มเหล้า
อืม
อยู่สมาธิ
อืม
มีแต่ภูเขารอบล้อมเลย
เหรอที่เกาหลีเนี่ยเหรอ
ครับที่เกาหลีครับ
อืม แล้วมันห่างจากตัวเมืองไหม
โอ้ห่างมากครับห่างมากห่างมาก
อืมโอ้โหตั้งสี่ชั่วโมงเลยห่างจากตัวเมือง
ผมอยู่ในหุบเขานั้น
แล้วมาทำอะไรทำอะไรอยู่ที่เนี่ย
ครับ ตอนนี้ทำสวนดอกไม้ปลูกดอกไม้ขายครับ
อ๋อปลูกดอกไม้เหรออืม
ครับ
มีสวนเสริญอะไรเยอะแถวนั้นใช่ไหม
มีอยู่สิบสองเฮาครับสิบสองเฮา
มันเป็นบ้านเหรอ
ไม่ใช่เป็นบ้านครับเป็นเป็นโดมเป็นโดมใหญ่ครับ
อ๋อเป็นโดมเขาก็เรียกเฮาส์เหรอ
ครับเรียกเฮาครับเป็นโดม
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ทำเฮามันหนาวครับเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนเดือนธันวานี่หิมะก็เริ่มลงแล้วครับ
เหรอแล้วมาอยู่เกาหลีนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมมาอยู่ได้หกปีแล้วครับ
โอ้หกปีเลยก็พูดเกาหลีได้เลยเนี่ย
ก็ได้นิดหน่อยครับ
เหรอเอาหกปียังได้นิดหน่อยอีกเหรอ
ครับได้นิดหน่อยครับพอรู้งานครับพอรู้
เออ
พอเอาตัวรอดได้ครับอาจารย์
เหรอ
แต่ว่าแปลกเหมือนกันนะอาจารย์นะ ก่อนที่ผมจะมาเกาหลีนี่อาจารย์ผมบวชมายี่ยี่สิบเจ็ดพรรษานะอาจารย์
โอ้โห ยี่สิบเจ็ดพรรษาเลยเหรอ
แล้วทีนี้ผมผมไม่เคยได้ยินชื่อหลวงปู่เลยแม้แต่นิดเดียวเลยเข้าผ่านประสาทของผมนี่ผมไม่เคยได้ยินเลย
เหรอ อืม
ผมไปสายไหนรู้จักไหมอาจารย์ผมไปสายหลวงปู่พุทธทาส
อือหือ
ไปสายหลวงปู่พุทธทาสที่นบัญโยนุ่นชายานุ่นแล้วผมก็เดินธุดงค์ไปทางภาคเหนือถึงแม่ฮ่องสอน
อืม อืม
เดินธุดงค์ไปทั่วเหมือนกัน
เหรอ
แต่ผมไม่เคยได้ยินเสียงหลวงปู่เลย
อ้าวเอ๊ะแปลกเนอะ
ผมก็ไปเรียนมหาปริญญาอยู่ที่เพชรบุรี
อืม
อยู่ตั้งเจ็ดแปดปี แล้วก็กลับมาอยู่ที่ศูนย์ชีวิตประเสริฐภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่วัดป่าดงไร่สันติวนารามที่บ้านเชียงนะแต่ไม่เคยได้ยินหลวงปู่เลยไม่รู้อะไรปิดบังผม
เหรอ อืม
พอมาอยู่ที่นี้ปุ๊บผมหาที่พึ่งทางจิตใจ
อ๋อพอพอมาอยู่มาอยู่ที่เกาหลีเนี่ยแล้วเหรอ
มาอยู่ที่นี้ผมก็หาทางพึ่งทางจิตใจแต่ก่อนมันก็ดูเฟซดูอะไรต่างๆผมก็ไม่เห็นทีนี้พอผมเห็นหลวงปู่นี่ผมติดตามเลย
อืม อืม อืม
ผมติดตามผมก็เลยเกิดศรัทธาในปฏิปทาหลวงปู่มีหลวงปู่รูปเดียวองค์เดียวในประเทศไทยครับที่ไม่มีวัด ผมก็เลยศรัทธาปฏิปทาประการปฏิบัติหลวงปู่ว่าหลวงปู่นี่ไม่มีวัดแต่สามารถอยู่ได้แต่สถานที่ที่ปู่ไปไปเหยียบทุกที่ทุกหนทุกแห่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจริญรุ่งเรืองเป็น
อืม อืม อืม
ทำให้คนมีอาชีพมีการมีงานรายได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่อืม
นี่ผมศรัทธาหลวงปู่อย่างนี้เหรอพระองค์อื่นเนี่ยที่ผมไปรู้จักมากมายก่ายกองมีวัดมีวาหมดอยู่วัดมีตำแหน่งมีเป็นพ่อครูเป็นเจ้าคณะอันนั้นต่างๆนี่
อืม
มีหมดอันนั้นก็ธรรมดาอยู่แต่หลวงปู่นี่ไม่ธรรมดาคือไม่มีวัดอาศัยอยู่แบบครั้งพุทธกาลเลย ครั้งพุทธกาลเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมก็ได้ศึกษานักธรรมตรีโทเอกเหมือนกัน
เหรอ
แม้กระทั่งมหาปริญญาผมก็เรียนมาหลายปีเหมือนกันนะ
เออ
แล้วทีนี้ผมก็เลยติดตามปฏิปทาหลวงปู่ผมพยายามตีปริศนาหลวงปู่หลวงปู่ว่าเออที่วัดไพรพัฒนานี่ผมคิดว่านี่เป็นองค์ดินดินดิน ธาตุดินของหลวงปู่อยู่ที่วัดไพรพัฒนา
อืม อืม
ธาตุไฟหลวงปู่อยู่ที่ กระท่อมละสังขาร
อืม
พร้อมกับธาตุลมธาตุลมธาตุอากาศธาตุก็อยู่ที่เป็นว่าวนะครับเป็นอากาศธาตุเป็นลมเป็นอากาศธาตุ
อืม อืม
ผมก็เลยติดตามดูแล้วผมก็พยายามมาปฏิบัติผมอยากรู้หลักปฏิบัติของหลวงปู่ผมพยายามนั่งแต่มาที่ผมสวดมนต์ตลอดเลยตั้งแต่ผมเข้ามาเกาหลีผมไม่เคยเว้นเลย
อืมดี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 
การสวดมนต์
หลวงปู่ชอบให้สวดมนต์วันอังคารนะห้ามเว้นเลย
ครับ ผมไม่เคยเว้นครับผมทำตลอดครับเรื่อง
อืม ใช่
การทำวัดสวดมนต์เพราะว่าผมบวชได้ผมสวดปาฏิโมกข์ก็ได้ครับผมเป็นพระสวดปาฏิโมกข์ด้วย
เหรอ โอ้โหสุดยอดนะแล้วมาบวชทำไมบวชทำไมถึงสึกออกมาล่ะ
ก็มันมีเหตุจะเป็นก็เรื่องอ่าหลายๆอย่างนะก็เลยจะพลิกผันชีวิตออกมาอยู่ข้างนอกบ้างทีนี้พอสึกมาปี ปีห้าหกหรือเปล่าสึกมาเนี่ยปีห้าหกปีห้าเจ็ดผมก็มานี่เลย
เมื่อหมดบุญในร่มกาสาวพัส ที่เป็นศิษย์ตถาคตถึงยี่สิบเจ็ดปี ก็ต้องจำใจลาสิกขามาเป็นคฤหัสถ์ เหมือนดังโชคชะตาได้ขีดเส้น ให้ต้องจากแผ่นดินแม่ ไปผจญฝ่าฟัน หวังเพียงให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในต่างแดน เหรออ่ะแล้วใครเป็นคนชี้แนะมาเกาหลีเนี่ย
ก็ไม่มีใครชี้นะครับมันคือมันอยากจะมามันไม่มีทุนครับเป็นออกมาฆราวาสแล้วไม่มีตังค์สักบาทนะครับออกมาแต่ตัว
แล้วเรามาเดินทางมันต้องใช้ให้เงินน่ะทำไง
นี่ถ้าใช้เงินก็ต้องยืมเงินเขาก่อนสักสามสี่หมื่นก็
โอ
ตี้ตั๋วเครื่องบินก็ขึ้นขึ้นเครื่องมาโดยแบบ
ไม่รู้จักอะไรเลย
แบบนักท่องเที่ยวนะครับ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้จักอะไรเลยแต่พอเข้ามาปุ๊บนี่มันกับเขาผลักผลักผลักเข้ามาเลยครับไม่มีกีดกันเลย เออมาง่ายมาสะดวกสบายแต่คนอื่นมาตามหลังเขาผลักอกผลักอกผลักอกไม่ได้เข้ากันเยอะแยะเลยแต่ผมนี่เขาดึงเข้ามาเลยมันอาจจะเป็นบ้านเก่าผมก็ได้นะอาจารย์
อืม เหรอ อืม
ในอดีตชาติผมอาจจะเคยเกิดเคยเกิดเป็นคนเกาหลีก็ได้
<laughs> ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
เข้ามาง่ายนะไม่มีปัญหานะมันอยู่กับเฒ่าแก่ก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติกันตั้งแต่อดีตนะอาจารย์ อืมมีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอย่างนี้
ครั้งครั้งแรกมาก็เจอคนนี้เฒ่าแก่คนนี้เลยเหรอหรือไง
ไม่ไม่ต้องต้องต้องแสวงหาญาติตนเองเพราะว่ามาตอนแรกนี่ถ้าไม่ใช่ญาติตนเองนะอาจารย์เขาจะบังคับเราเนี่ยมันกับวัวควายเลย
ถ้าไม่ใช่ญาติอะไรนะไม่ไม่เข้าใจ
ก็ก็เหมือนว่าถ้าอดีตที่ไม่เคยเป็นญาติกันเขาจะบังคับเราเหมือนกับ
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องแสวงหาตรงไหนเนาะเคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเคยอยู่ร่วมกันตั้งแต่อดีตชาติก่อน
อืม
ก็พอจะอยู่กับเป็นเพื่อนกัน
อืม
ทีนี้ก็หาหลายที่หลายมองโอ้ไป รอนแรมไปเรื่อย
เหรออ๋อเราก็ไปเราก็ไปของเราเรื่อยๆเหรอไม่ไม่มีจุดหมายเหรอ
ๆไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีเป้าหมายเลยตรงไหน
โอ
ต้องไปแส้วงหาเองไปมาก็เจอคนอุปถัมภ์
อืม
จนอุปถัมภ์ตอนที่เฒ่าแก่ที่หนีมานั่นแหละ เขาก็อยู่ที่นั่นได้สองปีเกือบสามปีแหละ
อืม
กว่าจะพบหลวงปู่นะ
อืม อืม หมายความว่า
ทีนี้พอ
เราหมายความว่าเรามาปีสองปีปีสองปีถึงได้เจอเขาหรือไงเจอเขาแก่คนนี้เหรอ
พอหลวง สองสามปีครับค่อยเจอครับ
เหรอแล้วเขาเป็นคนเกาหลีใช่ไหม
คนเกาหลีเหมือนกันครับแต่เขามีอ่าความเมตตาเพื่อแผ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาก็ทำไร่ทำนานั่นแหละครับ
โอ้ โอ้ เขาเขาชื่ออะไรอ่ะ
ชิมชองมุกนะชิมชองมุก
ชิมชองมุกอ่ะ
อืมชื่อเขามันมีแต่ชิมชิมขึ้นก่อนนะ
แล้วแล้วนี่เราก็คิดว่าเราจะไม่กลับเมืองไทยแล้วเหรอ
ก็อีกสักปีสองปีก็จะกลับแล้วอาจารย์
เหรอกลับแล้วจะกลับอันนี้อีกไหม
ครับ กลับแล้วคงไม่ได้กลับเกาหลีอีกครับคงเขาคงไปอยู่ที่ไทยนั่นนะครับผมอยู่อำเภอบ้านดุงครับ
เหรอ จังจังหวัดอะไร
ผมอยู่ที่ผมบ้านเกิดผมอยู่ขอนแก่นแต่ผมย้ายไปอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับ
อ๋ออุดร อืม
ผมตั้งใจจะไปนมัสการจะไปกราบหลวงปู่อยู่ถึงวัดไพรพัฒนาผมจะไปปฏิบัติธรรม
อืม อืมอืม อืมอืม
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะช่วยเป็นพิธีกรให้ครับ
อืม เหรอโอ้ดีดีดี
ครับ ผมอยากจะช่วยเป็นพิธีกรผมอยากจะเผยแผ่หลวงปู่ให้นะครับถ้าผมมีโอกาสที่ไปไปไปวัดไพรพัฒนาก็จะไปบวช
อืม อืม อืมอืมอืม
บวชชีพราหมณ์
เออ
พาลูกพาเมียไปบวชไปปฏิบัติครับไปบำ ไปอุปถัมภ์บำรุงวัดวาศาสนาที่เคยปฏิบัติครับ
อืม โอ้ดี
แต่กฐินผมก็ทำหลายวัดนะครับวัดหลวงพ่อใหญ่ผมก็ทำ
เหรอ อืม
ครับทำหลายวัด ผมก็สั่ง มาเหรียญรุ่น กินไม่หมด ที่วัดเทพสรธรรมารามพอเหรียญมาถึงผมนะครับ
อืม อืม
พอเหรียญมาถึงผมรูปเหมือนหลวงปู่ไปถึงบ้านไปไว้ที่บ้านก่อน
อืม อืม
แล้วเหรียญหลวงปู่ รุ่นเหลือกินเหลือใช้มาถึงผมปุ๊บ
อืม
วันนั้นนี่พอหลวงปู่เห็นผมน้ำตานี่ไหลออกมาสะอื้นทบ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 ร้องไห้
อืม
เหมือนกับสงสารผมแต่ก่อนนี้ไม่มีหลวงปู่ผมจะท่องคาถาหลวงปู่ว่าหลวงปู่สวงออยเตียนสรูนออยเพิ่มพูนบาตะเกียผมจะภาวนาตลอดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม แล้วแล้วขออะไรหลวงปู่ขอได้ไหมล่ะ เคยขอไหม
ก็ขอมีแต่ขออาชีพการงานครับ
อืมอืม
แต่เรื่องที่ ชาวโลกคนทั่วไปที่ขอเรื่องหวยเรื่องอะไร
อืม
งวดที่แล้วเนี่ยก็ออก ออก ที่สามแปดที่เบอร์แฟนผมแขวนคออยู่ครับ
เหรอ
หลวงปู่
ด้วยแรงศรัทธาหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อาจจะช่วยให้ท่านสมใจหวัง ขอเพียงแต่ท่านอย่าโลภ เมื่อหลวงปู่ช่วยท่านแล้ว ท่านก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย แล้วหนทางสว่างจะรอท่านอยู่ ก้าวแรกคือจุดเริ่มต้น ก้าวต่อไปคือความสำเร็จ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ